กว่าจะได้ผลไม้มาส่งให้ทุกคนกินมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ วันนี้จะพาทุกคนเข้าสวนอะโวคาโดไปกับแม็กซ์สดจากสวนครับ ไปดูสวนอะโวคาโดที่แม็กเก็บส่งออนไลน์ให้กับทุกคนกัน อันนี้ก็จะเป็นทีมงานที่ไปกับเราด้วยในวันนี้นะครับ ส่วนที่แม็กเข้าไปในวันนี้นะครับจะอยู่กลางหุบเขาเลยครับที่อำเภอสองแควจังหวัดน่านอะโวคาโดเป็นผลไม้ที่ชอบอากาศเย็นจัดๆเลยนะครับเขาถึงจะให้ผลผลิตที่ดีและลูกดก การปลูกอะโวคาโดจึงจำเป็นมากๆครับที่จะต้องปลูกบริเวณบนเขา โดยเฉพาะบนเขาสูงที่มีความสูงจากระดับน้ำทะเลตั้งแต่ 800 เมตรขึ้นไปเนี่ยจะให้ผลผลิตที่ดีมากครับ ถ้าใครทำไร่ทำสวนอยู่บนดอยเนี่ยจะรู้เลยครับว่าทางเนี่ยหาหรือโหดมาก ยิ่งช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ยากมากครับ เพราะว่าถนนบนเขาเนี่ยจะค่อนข้างลื่นครับ แล้วก็เป็นหลุมเป็นบ่อค่อนข้างเยอะ อาจจะเกิดอันตรายกับรถที่มาขนผลไม้ได้ครับ วันนี้แม็กมาสวนอะโวคาโดของคุณลุงกับคุณป้านะครับที่ปลูกไว้ถึง 19 ไร่อะโวคาโดที่ปลูกอยู่ก็จะเป็นพันธุ์พื้นเมืองครับ แล้วก็จะมีคำถามตามมาครับว่าอะโวคาโดพันธุ์พื้นเมืองคืออะไรอะโวคาโดพันธุ์พื้นเมืองคือสายพันธุ์ที่ยังไม่นิ่งครับ อาจจะมีการนำเมล็ดมาปลูกครับ หรือมีการผสมข้ามสายพันธุ์อื่นๆ ในหนึ่งต้นเนี่ยอาจจะให้ผลผลิตที่มีรูปทรงหลากหลายครับ เนื่องจากสายพันธุ์เขายังไม่นิ่งครับ เลยยังไม่ได้มีการจดทะเบียน การปลูกอะโวคาโดส่วนใหญ่นะครับ ถ้าอยากจะให้สายพันธุ์คงที่และดั้งเดิมไว้ ส่วนใหญ่เราจะนิยมตอนกิ่งครับ การปลูกอะโวคาโดด้วยเมล็ดนะครับอาจจะทำให้เขากลายพันธุ์ได้ครับ อย่างเช่นเรานำเมล็ดอะโวคาโดบูธ7มาปลูก เวลาลูกออกมาอาจจะหน้าตาไม่เหมือนบูธ7ก็ได้นะครับ และนี่ก็จะเป็นอะโวคาโดยักษ์ครับที่มีอายุมากกว่า 20 ปี ต้นใหญ่อย่างกับมะม่วงเลยครับ และต้นนี้นะให้ลูกดกและลูกใหญ่มากครับ ผลไม้ส่วนใหญ่นะครับถ้าใช้เมล็ดปลูกเนี่ยจะมีลักษณะกลายพันธุ์ได้ครับ อย่างต้นนี้ก็จะเป็นทุเรียนหมอนทองครับที่ใช้เมล็ดปลูก แต่ดูลักษณะลูกสิครับจะค่อนข้างลีบๆนะ ลักษณะจะค่อนข้างแตกต่างจากหมอนทองที่เราใช้กิ่งพันธุ์ปลูกครับ และนี่ก็จะเป็นหมอนทองนะครับที่ใช้กิ่งพันธุ์ปลูกครับ การใช้กิ่งพันธุ์ปลูกอะครับจะทำให้ลูกออกเร็ว แล้วก็ยังคงสายพันธุ์ดั้งเดิมไว้ครับ ลูกจะดกและใหญ่พูอวบอิ่มมากครับทุกคน ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นต้นอะโวคาโดยักษ์อีกต้นหนึ่งครับที่มีอายุมากกว่า 20 ปี แก่มากแล้วนะครับแต่ก็ยังให้ผลผลิตที่เยอะอยู่ วันนี้ที่แม็กมาเข้าสวนนะครับก็จะมาคัดอะโวคาโดไปส่งให้กับพี่ๆด้วยครับอะโวคาโดที่เราเก็บส่งออนไลน์นะครับเราจะต้องเก็บแก่จัดประมาณ 80%ครับวิธีการดูอะโวคาโดลูกแก่จัดที่ชาวสวนเราดูนะครับก็จะดูด้วยกัน 3 อย่าง 1 เลยครับขั้วต้องมีสีเหลืองอ่อนครับหากสีของขั้วมีสีเขียวเข้มเท่ากับผลนะครับนั่นคือยังไม่แก่ และข้อที่2ครับเราจะดูบริเวณผิวอะโวคาโดที่แก่จัดนะครับจะมีเกล็ดแก่ที่เป็นจุดสีน้ำตาลขึ้นครับและข้อที่3ครับดูบริเวณใบครับใบที่ใกล้กับผลที่แก่จัดนะครับเขาจะมีลักษณะเหลือง และมีรอยจุดๆสีน้ำตาลแบบที่เห็นครับนี่คืออะโวคาโดที่แก่จัดพร้อมเก็บไปบ่มรับประทานครับที่สวนของคุณลุงกับคุณป้าก็มีผลไม้เยอะมากครับแม็กก็แอบกินลำไยไปหนึ่งลูกลำไยเนี่ยเป็นผลไม้ที่แม็กชอบมากๆเลยครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นอะโวคาโดที่ร่วงลงมาแล้วน้องๆก็ลอกมาแทะกินครับคุณลุงกับคุณป้าก็จะปล่อยให้สัตว์ตามธรรมชาติเข้ามาหากินได้นะครับเป็นอะโวคาโดลูกยักษ์กับอะโวคาโดจิ๋วครับ เห็นลูกแค่นี้นะ แต่เขาสุกแล้วนะทุกคน ช่วงหน้าหนาวที่อะโวคาโดติดดอกฝนไม่ค่อยตกครับ เลยทำให้อะโวคาโดมีขนาดที่เล็ก แล้วปีนี้อะโวคาโดให้ผลผลิตที่น้อยกว่าทุกปีครับ จึงทำให้อะโวคาโดปีนี้คุณภาพไม่ดีเท่ากับปีที่แล้วนะครับ อะโวคาโดเป็นผลไม้ที่มีรสชาติจืดมัน สำหรับคนที่ชอบทานของอร่อยก็อาจจะไม่ชอบทานอะโวคาโดนะครับ แต่จริงๆแล้วอะโวคาโดเป็นผลไม้สำหรับคนรักสุขภาพครับ มีใครชอบกินอะโวคาโดแบบแม็กบ้างครับ คอมเมนต์บอกกันหน่อย ใครที่ชอบคลิปนี้ของแม็กนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าแม็กจะพาไปดูพืชผักสมุนไพรอะไรอีก รอติดตามชมนะครับ